ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ คุณราเชนแสนชมพู ซี อี โอ วาวาคลินิกเวชกรรม และคุณฉัตรนลินโชจิวรวรฉัตร วันนี้ ทั้งสองท่านมาในชุดผ้าไหมหรือตัดเย็บแบบชุดราตรีผ้าไหมนะครับ อีกท่าน ก็เป็นชุดผ้าไหมเช่นเดียวกันนะครับแต่ใช้วิธีการประยุกต์และรังสรรค์ให้ออกมาอย่างสวยงามนะครับ ผู้แสดงแบบ ลำดับต่อไปนะครับ คุณปานิษฐาสยา กฤษภูมิชัยกุลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิและคุณวัชรีวงศ์เผ่าเพ็งรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีขอรภูมิครับ วันนี้ทั้งสองท่านมาในชุดกุยโบราณครับผม ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ กำนันจำเริญบรรลือทรัพย์และคุณวณิชาเจือจันทร์ วันนี้ท่านทั้งสองนะครับมาในชุดกุยเช่นเดียวกันครับผม และ คู่แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ นางนนทลีใจสุขครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านแตนและนายบุญเยี่ยมใจสุขข้าราชการบำนาญครับผม วันนี้นะครับคุณครูนนทลีนะครับมาในชุดไทยประยุกต์และ ครูบุญเยี่ยมนะครับมาในชุดคล้องช้างของชาวกุยนะครับผมหรือเรียกว่าชุดชาวกุยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ นางแบบและนายแบบกิตติมศักดิ์ของเราด้วยครับผม ในแต่ละท่านนะครับที่ได้ขึ้นมาเดินโชว์นะครับถือว่าเป็นชุดไทยที่สวยงามหลากหลายลวดลายนะครับพร้อมทั้งแต่ละท่านได้รังสรรค์ชุดออกมาได้อย่างสวยงามนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการเดินแฟชั่นโชว์ในส่วนของกลุ่มที่สองนะครับนั่นก็คือกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งเราจะเรียงลำดับตั้งแต่ไทยกุยไทยเขมรและไทยลาวครับผม